สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำที่อยุธยานะคะ ตอนนั้นร้านปืนกุ้งใหญ่บ้านป้อมมีโปรโมชั่นพิเศษทานอาหารเย็นพร้อมนั่งเรือ แล้วนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานะคะ เราพยายามสั่งของแห้งๆไม่มีน้ำ เวลาเรือโคลงเคงจะได้ไม่หก ราคาที่เราจ่ายไป สามพันเก้าร้อย บาท นั่งได้ หก คนล่องเรือ สอง ชั่วโมงค่ะ ไม่รู้ว่าแพงไหมแต่เราถือว่าเราซื้อบรรยากาศนะคะ ชมวิวไปกินข้าวไปมันฟินมากๆเลย ตอนแรกๆเด็กๆก็ไม่ enjoy นะคะ เพราะว่าอากาศร้อน แต่พอได้ให้อาหารปลาล่ะสนุกเขาเลย แล้วไฮไลท์ของเราก็มาถึงไปดูช้างอาบน้ำกันค่ะ เราซื้อขนมปังมาหนึ่งลังนะคะ จะแจกให้ช้างกิน แต่แม่ช้างตัวนี้มาตัวเดียวกินหมดลังเลยสองตัวนี้ก็เป็นช้างน้องแฝดนะคะ น่ารักมากๆ โชว์ช้างดำน้ำให้เราดูด้วยนะฮึบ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 เฮ้อเสียดายจัง ต้องกลับแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟกลับกรุงเทพนะคะ รู้งี้นอนอยุธยาดีกว่าจะได้ดูช้างอาบน้ำนานๆ ขากลับเราก็ผ่านจุดท่องเที่ยวนะคะ เธอมันฟินมาก มันแบบมันสวยมากอะปกติเรามาตอนเช้าแล้วแดดมันแรง แต่ว่าตอนนี้ดูสวยมาก ร้านนี้จ้าพร้อม list อาหาร แต่ไม่รู้เขายังจะทำโปรโมชั่นนี้อยู่ไหม บ๊ายบาย